ใน EP นี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมจะหาเมียให้เควินแล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่กับเควินกัน นี่ผมพูดเหมือนผมเป็นอะไรกับเควินเลยนะฮะ อ้าวสวัสดีเควินมาแล้วเหรอ เนี่ยเจ็บสมุนไพรก่อนเลย อุ้ยกินสมุนไพรไม่เป็นไรใช่ไหม เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกินสมุนไพรก่อน ง่ำ คือตอนนี้อาหารเราไม่มีเลย อย่างที่ผมมีก็คืออาหารกระป๋องนะครับเดี๋ยวกินอาหารกระป๋องนี่เราใช้ แงะอาหารกระป๋องให้ดู เกมนี้แม่งทำดีมากเลยนะพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยปึ๊บเพิ่มอาหารเพิ่มพลังงานครบละปะเควินไปกัน
Hello, motherfucker.
ทำอะไร ฮะ ไอ้หน้าขาว ฮะเป็นไร อย่าเอาไหมมึงเอาไหม อุ้ยเหี้ย เฮ้ยมันนินจาเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยเควินไปอย่างไกลเลย ดูในแผนที่เนี่ยเควินมันอยู่แถวๆเนี้ย เหี้ยไม่คิดจะช่วยไม่พอมันยังหนีเก่งอีกนะมึงอะ ไอ้ยักษ์นี่ตัวใหญ่มากเลยมันจะโหดปะ อันนี้น่าจะเป็นเผ่าพันธุ์อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งนะ ฮัลโหลไอ้หน้าเลือด กูมีหน้ากาก กูเป็นเพื่อนมึงเพื่อนมึง ไอ้หน้าท้องมันจะตีผมไหม กูเป็นเพื่อนมึง อ้าวไอ้เหี้ยไม่เชื่อเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เชื่อ เฮ้ย เฮ้ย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  เอา อะไรวะ มันตีแรงจังวะพวกเนี้ยน่ะเป็นไร อีกแล้วเหรอขอชีวิตทำไม ไม่ให้พวกมึงตีกู ตายอะไรเป็นไรอีกเจ็บท้อง อุ้ยหน้าไอ้เหี้ยนี่คือเหมือนพวกคนจีนอะ เหมือนหนังจีนอะหนังจีนกำลังภายในอะ ใช่ปะหน้ามันเป็นอย่างนั้นนะ อ้าว โอเค เราไปดูว่าเรากินมันได้หรือเปล่าเอาเนื้อเอามีดแล่ปะ มากินเลยแล้วกันนะครับจะสับเนื้อ มันนี่ไงแขนมันหลุดละ เฮ้ยกินส้นตีนย่างกับมือย่างได้เห็นไหม เอาแล้วแดกได้เลยเหรอ เฮ้ยสุกแล้วเหรอ เฮ้ยเจ๋งอยู่มันก็ให้เยอะอยู่นะ มือต่อมา เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาสร้างบ้านกันดีกว่ามาเควิน หวัดดีเฮ้ย เขาเอาขนมมาให้ ใช่หรอ เฮ้ย เขามาเป็นของผมแล้วเหรอ เฮ้ย ใช้คำสั่งอะไรปะ อ๋อใช้คำสั่งไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะเขากินอะไรอ่ะ อ้าวแล้วเขาไปเลยเหรออ๋อนี่ตอนนี้เขามาอยู่กับผมละ แจ๋วอย่างนี้ต้องหาปืนมาให้แล้วแหละเดี๋ยวทำบ้านก่อน เดี๋ยวเขาทำอะไรกันนะ อ้าวเฮ้ย อ้าว ไอ้นี่เดี๋ยวมึงมาลักของบ่ อ้าวมากันนี่ไหมมึงกูมึนเหรอวะ โอ้ยเหี้ยขี้ลักโพดเควินมึงกลัวกันทำไมมึงไม่สู้วะ ไอ้เหี้ยมันมาแดกศพเพื่อนมัน แสบปะ แสบคือบ่แบง จะไปไหน ฮะจะไปไหน โอ้ยเหี้ยไม้อยู่ข้างล่างเต็มเลย นี่ไง <laughs> ไปไหนครับ โอ้ยเหี้ยไม่โดน เฮ้ยไม่ตายอ่ะไม่ล้มไม่อะไรเลย อะไรมึง <laughs> อุ้ยจุก ยังอีกยังอีกยังอีกยังจะดื้อยังจะด้าน เฮ้ยยังลุกขึ้นมาได้อ่ะคิดดูเอา นี่นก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  จ้วงเดี๋ยวเจ็บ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 ขนเจ็บขนเอาเนื้อนกมากินนะฮะ คือขนนกมันเอาไปทำธนูได้ ปลาฉลามทุกคน <laughs> ปลาฉลาม โอ้โหแล้วเหม็นละกินไม่ได้ เออ เฮ้ย ดูเธอคนนี้สิเขาหาอาหารมาให้เราเรื่อยๆเลยอ่ะโคตรดีอ่ะ ขอบคุณครับ ขอ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกัน หลายชั่วโมงต่อมา เสร็จแล้ว ผมไปดู YouTube มาแล้วทุกคน วิธีการหาปืน แม่งเอ้ยโคตรเหนื่อยแน่เลยต้องไปหาอุปกรณ์ต่างๆนะฮะเพื่อที่จะลง ถ้ำ ไปเอาพั่วแล้วก็ ไปขุดปืนอีกทีนึง ผมนี่กัดฟันเลยระหว่างทางเนี่ยผมก็จะต้องไปหาปืนพก นะคือปืนพกมันหาง่ายอยู่แล้วไปดูมาแต่ปืนลูกซองนี่แหละ ตัวยากเลยคลิปนี้ผมอัดไปหลายชั่วโมงแล้วเหมือนกันนะ คือแค่ทำบ้านผมก็ใช้เวลาแบบโอ้โหมหาศาลไปละเพราะว่าบ้านผมทุบทิ้ง ทำใหม่หลายครั้งนะครับเพราะว่าทำหลังคาไม่เป็นแบบที่ออกแบบเอง ก็เลยทำแบบสำเร็จรูปไปเลยแล้วกันนะครับตัดปัญหา โอเคไปเดินทาง ถ้ำนี่มันจะโหดเหมือนถ้ำที่ผมเคยเข้าไปปะ เอาของแซ่บของนัวไปกิน เดี๋ยวมึงได้แดน เฮ้ย เดี๋ยวเอามันเข้าแฟร์ก่อนมองไม่เห็น เก่งนะก็มา เก่งนะก็มาดิ ไอ้เหี้ยมันเข้าหลังได้ไงวะ โอเคได้ดำน้ำแล้วฮะ ชุดดำน้ำ ออกมาแล้วเว้ย โอ้โหขนาดออกมาฤดูยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอโคตรเบื่อเลยฤดูนี้ ไอ้ทะเลจุดนี้มันจะมีพวกหอยนะเราจะกินหอยกันนี่ไง โคตรจบจ้าบเลยอะ เราจะไปสู้กับฉลาม ไอ้พวกฉลาม มันสู้กับแบบมนุษย์ถ้ำเหมือนกูป่ะ ผมกลัวที่สุดคือแบบบรรยากาศแบบว่ายน้ำแล้วผสมจริงนี่แหละ มันดูหายใจไม่ออกอ่ะมันดูแบบเหมือนได้กินน้ำเข้าไปหลายหลายอึกอ่ะ อะไรวะ มีอะไรตอดโอ้โหไอ้เหี้ย อ๋อกดอี โอ้จะกว่าจะขึ้นได้ โดนงาบไปแดกแล้วมั้งน่ะ เนี่ยปืนได้ปืนมาละ เยสโคตรเท่โคตรเก่าโคตรอาริกาโตะ ไอ้นม อะไรเนี่ย อะไรเข็มทิศเหรอ ไหน ไอ้หลามอยู่ไหน เนี่ย ป้อง <laughs> มึงตายง่ายจังวะไอ้เหี้ย ไม่ถึกเลย <laughs> นัดเดียวจอดเลยเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ย มันจะง่ายเกินปุยมุ้ยอ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ เอามันมีหลายตัวนี่ว่าหาเวรแล้วกูยิงเพื่อนมัน ชิปหายละ เฮ้ย ผมกลับเลยดีกว่าผมไปเลยดีกว่า โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นกูจะตาย ใจเย็นมาครับ ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยผู้สาวมาแล้วเฮ้ยนี่พอกูมีปืนมึงก็มาเลยอะเดี๋ยวปืนให้ดีกว่า มาเดี๋ยวปืนให้เอาไป ใช้นะ เยส แล้วเขาใช้ปืนนี่คือเขามีลูกกระสุนปะ เอาลูกกระสุนนี่คือเขาไม่เอากระสุนก็ได้เหรอเขายิงได้เลยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ แล้วได้ไฟฉายแล้ว เหี้ยไฟฉายโคตรสว่างอะ แล้วแบบแบตมันหมดเร็วปะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็มีไฟฉายเฮ้ยมันพัฒนาว่ะ อุ้ยเหี้ยนี่ เข้าหัว <laughs> โคตรเหี้ย เจอแล้วครับผมถ้ำที่มีพั่ว แต่เราจะเข้าไปเราก็ต้อง นอนก่อนคืนนึง เราจะต้องทำการย่างข้าวย่างอะไรกินเตรียมตัวเข้าถ้ำ Let's go เอ้า มาขำนี่ไม่เหรอ ซาซิมิ อยากจุเลย เฮ้ย ยี่ขนลุก อุ้ย อุ้ยเหี้ยกากจัดโคตรกากตัวเนี้ยมันตีช้าแล้วก็อาจจะตีแรงก็ได้ กากจัด ตายละแป๊บเดียวเอ้ยเหี้ยไฟไหม้ไป let's go เอามันไอพวกนี้มันลงน้ำแล้วมันตายนี่หว่า กินหมูเลย ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ ปึ้งไม่ตายไหมตายไหม ตาย เนี่ยดูเหมือนดูหนังอินเดียเลยอะ ปาโถมันคือหลายแท้ข้างหน้าไหมเดี๋ยวเอาระเบิดมาก่อน ไม่ไหวต้องใช้ระเบิดแล้ว โอ้โห ต้ม หลายจริงหลายจัง โอ้โห ไป หมดยัง นี่ไงพวกได้แล้วครับผม ออกมาสักที เหี้ยเป็นถ้ำที่โคตรนานเลย บอกให้แบบเถื่อนจริงถ้ำเนี้ยยอมรับเลย เอาละโอ้โหออกมาก็มืดเลยนะฮะ เอ้าเควิน หวัดดี คิดถึงกันไหม มาพวกมึงก็นอนเลยเนาะ มือต่อมา เรามาดูกันว่าข้างในนั้นมันคืออะไรกัน อย่าว่ากูต้องไปหาเฮียอะไรมาแกะอีกนะเนี่ย อย่างนี้แหละให้ง่ายๆชิวๆหน่อยเหนื่อยมาทั้งวันแล้ววันนี้ ทำไมคุณมีเพลงวะ ปิดเพลงก่อนเพลงลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย แล้วทำไมมันมีบ้านคนอยู่ในป่าวะ แปลว่าตรงนี้มันจะเป็นสถานที่วิจัยโอ้ยนี่ไงคีย์การ์ด ได้คีย์การ์ดมาละ อุ้ย เยส เยส ติงติง นี่ไง เฮ้ย ไอตัว อ๋อคือคนมันนั่งเสร็จแล้วมันก็กลายพันธุ์เลยอ้าวแล้วใครเนี่ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยมัน ไอ้เหี้ยนี่มันใส่ชุดเท่ว่ะไอ้พวกแบบคนระดับสูงอะฮะพวกเนี้ย โอ้ยกูตายไอ้เหี้ยแล้วแบบมึงมาดูอะไรตอนนี้ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกูซัด อุ้ยแล้วมันตีแรงอย่างวะ นี่ไงมึงเป็นคนระดับสูงเหรอปุ๊บ อุ้ยเหี้ยคุณนายกับคุณชาย วัดิกูมีเกาะกูไม่สนอะไรแล้วกูบวกอย่างเดียว Let's go เลย ทำไมอันนี้มันใหญ่อย่างว่ามันหรูหรามาเห่าจังอะ โอ้ยเราตกน้ำ หรูจริง อุ้ยอะไรเนี่ยเลื่อย yes K ได้เลื่อย ว้าว หลายนาทีต่อมา นี่ไง นี่ไง yes K ไอ้หนุ่มขอลองปืนหน่อยปะ ซัดดัมอุ้ยแหลก โอ้ยแล้วเสียงปืนขึ้นมา อะไรจะลีนเลยอะไรจะแหลกขนาดนั้น อ้าวแล้วจะหยิบมันขึ้นมาทำไมลืมไปว่ามันเอาหนังมาได้ เฮ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมเร็วๆกำลังเสี้ยน มีอีกไหมนี่ไงนี่ไงนี่ สตัมโอ้โหแล้วเด้งโคตรไกล เฮียแขนไม่อะไรขาดเลยโอ้ย ปัง เฮียโคตร ของจริงอ่ะ อันนี้นี่อะไรใช่ปะน่ะเฮ้ยมันนั่งซ้อนกันเลย combo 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 หัวหลุดเลยเฮีย กูโดนเลดปะเนี่ย โอ้กว่าจะหาบ้านเจอเสียเวลาโคตรนาน คือบ้านไม่ได้ทำเตียงไว้ เปาะสวัสดีเพิ่งโผล่หน้ามาเลยนะ เอาปืนมานี้ก่อนมา โอ้โหให้ชุดเขาได้เอ้ยชุดเดท ชุดวอร์มอ่ะชุดเดทละกัน ลองดูว่าเขาน่ารักไหมอุ้ยน่ารักน่ารักเลยใส่ชุดนะเฮ้ยเควินใส่ได้ปะ <laughs> เดี๋ยวเควินมึงจะหล่อกันไปปะ เช็ดเควินใส่แว่นว่ะ โคตรหล่อโอเคเดี๋ยวนอนก่อน สวัสดีเควินเยสเควินกูอย่างหล่อไอ้โคตรหล่อ easy แล้วมันจะหมดเป็นป่ะโอ้มันใช้แบตมันไม่ได้ใช้น้ำมันอ๋อโอเค เฮ้ยอะไรอะ ตาย ทีเดียวตายเลย โอ้โหโคตรโหดอะซ้ำเลยอะ เฮียโอ้โห เฮีย อุ๊ย ไอ้เหี้ย แล้วผมจะไม่ยิงนะ คือเจ๊อุ้ยเหี้ยเจ๊อุ้ยล้มมันอะ ว่าล้ม สู้ได้ไหมสู้เขาผมไม่ไหววะเดี๋ยวเจ๊จะตาย เดี๋ยวผมฮึบ ตาย ช่วยก่อนโอ้โห แม่งตีโหดสงสัยแพ้ทางกับไอ้ตัวนี้ ไอ้พวกนี้มาอีกแล้ว ยิงมัน ยิงมัน อุ้ย ล้มไปเหรอ โอ้ย ไม่ช่วยไม่ได้ เหี้ยบั๊กชิบหายละ ความซวยซ้ำสองคือเวอร์จิเนียตายนะฮะแล้วผมดันไป save เว้ย พอ save แล้วเวอร์จิเนียก็ตายจริงไงผมก็ต้องไปแก้โค้ดพอแก้โค้ดเควินก็หายไปอีกนี่ฮะผมก็เลยเอามาใหม่เลย ข้อเสียก็คือการเอามาใหม่นี่ฮะของในบ้าน ตรงนี้หายไปแต่ของในตัวผมก็ไม่หายหรอก แล้วก็ชุดเควินนะครับก็หายไป แล้วเวอร์จิเนียก็ได้กลับมาเหมือนกันนะครับแต่ต้องไปทำความรู้จักน้องใหม่ คือไอชื่อคำว่าเวอร์จิเนียเดี๋ยวผมก็ไปรู้ตอนที่ผมเริ่มไปแก้โค้ดน้องนี่แหละก็เลยอ๋อไอเชี่ยน้องชื่อว่าเวอร์จิเนีย แล้วเควินมันส่ายหัวนี่ เฮ้ยเควินมึงลืมกูอีกคนแล้วเหรอเนี่ยปังเย้ เควินสุดหล่อแล้วตอนเนี้ย เป็นไงเควินหล่อกว่าเดิมนะครับแต่ผมชอบชุดที่เควินใส่แว่นมากกว่า เอ้ามาอีกแล้วไอ้นี่ อ๋ออะไรของมันนะเอ้า มาขโมยไม้ต่อหน้ากูเลย กูไม่รู้สึกอะไรเลย อ่ะเห็นกูอยู่ตรงนี้ยังไม่วางอีก เฮ้ย เย้เค ได้แล้ว นี่เป็นที่ส่งไม้นะครับเราไม่ต้องเดินกลับบ้านเพื่อที่เอาไม้ไปเราจะส่งไปอย่างนี้เลย ดู บอกเลย ผมใช้เวลาในการอัดน่าจะไม่ต่ำกว่า 15 ชั่วโมงนะ คิดดูเอาว่าผมสร้างกำแพงนานขนาดไหนถึงกับเวอร์จิเนียกลับมา <laughs> น้องก็น่ารักเหมือนกันนะ พอกลับมาก็หาปลามาให้ ปลาก็ทะลุดินไปแล้วเนี่ย ใน EP หน้าผมจะเอา mod มาช่วยในการทำบ้านนะครับ ใครที่เล่นเกมนี้จะรู้ว่าการที่มาตัดไม้อะไรอย่างเงี้ยมันเสียเวลาแล้วก็กินพลังงานมากๆเลย หวังว่า EP นี้จะสนุกนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่าสำหรับตัวผมเอง ผมคิดว่าไม่น่าจะสนุกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะสร้างสร้างอย่างเดียวเลย โอเคก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ วันนี้สำหรับผมแล้วเนี่ย เป็นวันที่แย่นะฮะในการทำมันมีอุปสรรคหลายอย่างมากเลย ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ